ลือสนั่น หมอลำแพรวพราว ไม่ยอมจบ ลั่นขออุทธรณ์สู้ต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับคุยกับแม็กซ์ Studio ครับ สวัสดี FC โตเกียวมิวสิกครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ค่ำคืนหรือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับกับเหตุการณ์นะครับ ที่มีการ นะครับได้ไปศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับ ของหมอลำสาวพร้อมด้วย นะครับโจทก์นั่นก็คือ อีกี้นะครับหรือผู้ ที่เชื่อว่าเป็นอดีตดารายุค 90 นะครับพูดเกิกนะครับในคดีที่มีการฟ้องร้องกันนะครับผลปรากฏว่า ศาลก็มีคำสั่งพิพากษานะครับว่าหมอลำแพรวพราว ผิดจริงก็มีการกำหนดโทษลงมาแล้วครับ จำคุก1 ปีแต่ว่าให้การ เป็นประโยชน์นะครับลดเหลือ6 เดือนโทษนะครับรอลงอาญาสำหรับโทษจำคุกนะครับ ส่วนค่าเสียหายก็ นะครับ ค่าปรับศาล ตามที่ฟังมาน่าสิ 60,000 ครับแต่ว่าจ่ายค่าผู้เสียหายนั่น 80,000 พร้อมทั้งนะครับหมอลำสาวแพรวพราว ต้องลงโฆษณาขอโทษ นะครับ เป็นเวลา7 มื้อ หลายเพจก็นำเสนอตารางราคา นะครับ เกี่ยวกับ การลงโฆษณาในหน้าสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์เนี่ยแหละครับบ่ว่าจะเป็นฉบับใดก็ตามแต่ หลายคนโฟกัสเอาข้อมูลที่เป็นไทยรัฐมานะครับ ก็เห็นกันตามเพจต่างๆที่มีการนำเสนอนั่นแหละครับ ล่าสุดครับทั้งเพจอีเซียมภาค 5ได้มีการลงโพสต์เคลื่อนไหว ตามที่ผมขึ้นให้ FC เห็นนะครับว่างานนี้นะครับหมอลำแพรวพราวบ่ยอม ขอสู้ต่อว่าซั่นนะครับศาลสั่งให้โพสต์ขอโทษอีกี้หรือเกิดไกล อินซิตอันนี้ตามเพจอีเซียมนะครับ และต้องจ่ายให้อีกี้อีก 80,000 ล่าสุดหมอลำแพรวพราวขออุทธรณ์สู้นะครับบ่ยอมว่าซั่นสู้กันยาวๆล่ะครับงานนี้หลายคนก็แสดงความคิดเห็นนะครับ โดยเฉพาะนักกฎหมายอย่างทนายอาริยานะครับเพิ่นบอกว่าในเมื่อจำเลย มีสิทธิ์ขออุทธรณ์สู้ โจทก์เขาก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ ไม่ให้ลดโทษได้เช่นกัน ฉะนั้นแล้ว นะครับการที่หมอลำแพรวพราวนะครับเพิ่นจะอุทธรณ์สู้นี่เพิ่นต้องมั่นใจว่ามีหลักฐานใหม่นะครับที่ชี้ชัด ในประเด็นที่เพิ่นโดน พิพากษา สั่งลงโทษนะครับ บ่แม่นว่าไปเอากับคดีอื่นมาเกี่ยวกันนะครับมันคนละอิริยาบถกันนะครับ หลักฐานใหม่ ต้องเป็นเนื้อเรื่องในคดีนั้นๆนะครับ ที่สามารถจะ แก้ข้อกล่าวหาในสิ่งที่เขาได้ยื่นฟ้องหมอลำแพรวพราวมาแล้วหมอลำแพรวพราวก็หาหลักฐานใหม่ไปหักล้างไปขออุทธรณ์ต่อสู้อันนั้นก็เป็นอีกอิริยาบถหนึ่งแต่ถ้า จะไปเอานะครับคดี ของคุณจ๊ะโองามพิงค์นี่กับพี่หนุ่มกะลามาเปรียบเทียบหรือมายืนยันอันนี้ผมบ่แน่ใจว่ามันจะเป็นหลักฐานใหม่หรือไม่ บ่ชี้ชัดครับว่า ดารายุค 90 กับเจ้าของเพจอีกี้ เป็นใครกันแน่อันนี้เฮาก็ยังบ่ยืนยัน หลายอิริยาบถครับเพราะ สิ่งที่นำเสนอนี่ อีกอย่างหนึ่งผมก็บ่แม่นนักกฎหมายครับ หลายคนเขาก็สงสัยว่าถ้าเอา คดี พี่เจ้าโองามพิงกับพี่หนุ่มกะลามาเปรียบเทียบการยืนยันตัวตน กับแอดมินเพจอีกี้ในคดีที่มีการฟ้องร้องกันและมีการตัดสินไปนี่มันจะได้หรือไม่อันนี้คือสิ่งสำคัญล่ะครับในช้อยสำคัญที่เฮาก็อยากรู้อยากเห็นล่ะครับว่าถ้าหมอลำแพรวพราวเพิ่นอุทธรณ์สู้นะครับเพิ่นจะสู้ในรูปแบบไหนสู้ในพยานหลักฐานตัวใดบ้างที่จะมายื่น ขออุทธรณ์ครั้งนี้นะครับอย่างที่ ผมบอกข้างต้นครับเหมือนที่ พี่ทนายอาริยาเพิ่นบอกครับ ในเมื่อ จำเลยมีสิทธิ์อุทธรณ์โจทก์เขาก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ ได้คือกัน เมื่อ อุทธรณ์ไม่ผ่านนะครับ หรืออุทธรณ์ และยืนยันตาม ศาลชั้นต้นหรือศาลอันนี้คือเก่านี่ สุดท้ายนะครับโจทก์เขามีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์นะครับ ว่า ไม่ ให้ลดโทษนั่นก็หมายความว่าไม่ต้องรออาญาจำคุกทันที ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่ที่กับการตัดสินของ ผู้พิพากษาล่ะครับอย่างที่บอกครับ นะครับตามที่ผมอ้างอิงพี่ทนายอาริยาเพิ่นได้มีการบอกนะครับว่า ผู้พิพากษาที่ศาลอาญารัชดาภิเษกมีแต่คนมีองค์ ความรู้องค์คณะที่ ไม่ใช่ที่จะไปขออุทธรณ์ได้ง่ายๆนะครับถ้าเพิ่นมีการพิพากษามาแล้ว แสดงว่าเพิ่นรอบคอบในกระบวนการที่เพิ่นพินิจพิจารณา อันนี้ก็เป็นแน่ความคิดเห็นของทางฝากฟังพี่ทนายอาริยานะครับส่วนทนายอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ได้ขึ้นชื่อไว้อยู่ในโลกโซเชียลคือทนายคิมเพิ่นก็ได้มีการให้ความคิดเห็นว่า ในเมื่อถ้าหมอลำแพรวพราวอุทธรณ์แล้วแต่สิ่งที่ศาลสั่งมานั่นก็คือให้ลง โพสต์ขอโทษในสื่อสิ่งพิมพ์หรือแพลตฟอร์มบ้านฟ้าเนี่ย หมอลำแพรวพราว ต้องทำทันทีหรือไม่หรือจะรอให้อุทธรณ์เสร็จแล้วนะครับซึ่งท่านทนายคิมเพิ่นก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าต้องลงโพสต์ขอโทษทันทีนับตั้งแต่ศาล มีคำสั่งมาถ้าไม่ทำหมายความว่าละเมิดอำนาจศาล นะครับบ่ฮู้แล้วครับว่าศาลสั่งต้องเริ่มวันไหนวันไหนอันนี้ยังบ่ได้ ฮู้ชี้ชัดนะครับแต่ว่าฝากฟังของทนายคิมนะครับเพิ่นก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นในเมื่อมีคนไปสอบถามเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยให้ความรู้มาอันนี้จริงเท็จแค่ไหนก็ให้พ่อแม่พี่น้องพินิจพิจารณาเอาละครับสำหรับความคิดเห็นของผู้รู้กฎหมายนะครับเพิ่นก็สิระดับหนึงอะนะเพิ่นก็มั่นใจในข้อมูลในสิ่งที่เพิ่นนำเสนอลูกเพจเพิ่นฉะนั้นแล้วนะครับคดีนี้นะครับ น่าจะบ่จบครับเพราะว่าหมอลำแพรวพราว สู้ต่อ นะครับ และก็พร้อมที่จะ ดำเนินการ เตรียมหาหลักฐานใหม่ไปหักล้างหรือไปต่อสู้ ในสิ่งที่ ผู้พิพากษาได้มีการนะครับสั่งฟ้องและก็มีการลงโทษลงมาฉะนั้นแล้วรอดูต่อไปครับว่าเกมของหมอลำแพรวพราวจะออกในรูปแบบใดจะถอยหรือจะสู้ จะเดินหน้า หรือก้าวมาอีกก้าวหนึ่ง เฮามาติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังประมาณนี้นะครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ